เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้
ผมโหวตอันนี้ดีกว่า
บรายการน่ะ
บูบู โอ้โห โอ้ โอ้ my god
อืม เออเหรอ
Squid Game
เก็บ
เพิ่งสระผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ โอ้โห มันหนาว หนาวกันได้ละ
อืมอืมอืม
ไปแล้ว ดู ดูดูดู โอ้ผมไม่ไม่ไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ ไม่รู้ มันก็ตัดไปตอนที่เกมมันกำลังจะเริ่มอีกรอบนึงไป
อืม
โหวต กูจะโหวตอันนี้เกมมิ่ง
เหลือแหละ วะ
บูลโล
โอ้โหกระโดดไม่ได้ด้วยเหรอ เอ
please please
อ ฮึฮึ
อันนี้เถอะเพื่อน
มีสายแล้ว
ทุกคนดูเพื่อนเด็กมันไม่ยอมโหวตอันนี้กันมาโหวตอันนู้นกันทำไม
มาแล้วมาโหวตด้วยแล้ว
อย่าไปโหวตอันนู้น
มาแล้ว
มานี่กันเร็วไอ้พวกตูด
ตุ้ม มานี่มานี่มาเล่นกันเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  อันนี้สนุกกว่า
บูเวเวเว
อืม หลุดก็บอกอู้
อะไรเนี่ย
อู้
ทำไม
อู้ อู้อะไรเนี่ย กระโดดเข้าไป ไม่เคยคิดไปเกินเลย เฮ้ยมันมีเจ็ดคนแล้ว
โอ้ยโอ้ยยงดึงดึงดึงอันนี้อะไรอ่ะ ถังขยุ
<laughs> ถังขยะ ฉันจะต้อง
อืม
ขึ้นไปบนนั้น
งั้นก็ตัดไปตอนที่เกมเริ่มเลยไป No เกมเริ่มแล้ว
มาแล้วมุ
No
ฉันไม่อยากได้อันนี้
อืม
ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ
เอ้ยสวัสดีคุณผู้หญิง ว่าใครว่าใครทำไม
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ ยังไงมันมาแล้ว
มันโมชิมู
มาสิมาสิ
หันหน้าจอแบบอายุโอเค
สปริงไล่ลาว โอ้
อยู่ไหน
อุ้ยไม่ไม่
โมชิมู
โอ้โห
วิโมชิมู วิโมชิมู
ยากนะโอ้โหเร็ว โคตรจาเมจาเลย
ดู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 
น่ากลัว โอ้โหจะกระโดดที่สูงสุดเลย สูงสูงก็มาดิ
มา
อะไรงี้โง่ล่ามันนานานะ
เอ้ย โดดยังไงวะ
โอ้โห
มันมาถึงได้ด้วยเหรอ โดด
ได้สิ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม หุย
โดด อยู่ไหนกันไอ้ตูด
เหม็นจะมีเลย
มันยังไม่หมดแม่โอเคมาแล้ว
สีเหลือง
ซูมน่าจะออกประมาณนี้ มันจะเล่นแบบอันสูงดึง
ฮึบ
ว้าว
ไม่มีใครเอาชนะพวกเราได้โอ้โห อันไหนก่อนนะ
อันไหนก่อนเนี่ย
อุ๊บอุ๊ยรอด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 
เฮ้ยลอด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 
เฮ้ยอันไหนก่อนนะ สีสีเหลืองก่อนสีเหลืองก่อน ฮึบ แล้วต่อไปก็สีแดง
แล้วก็ มันยังโมชินมู
โอ้โห มากันเป็นชุดเลย
มันยังโมชิน มันยังโมชินมู มันยังโมชินมู
กะลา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 
โคตรตึง โคตรตึงอ่ะโคตรตึง
อืม
มันยังโมชินมู
เลือกกันหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
แล้วคมผมปุง
เลือกกันหกคน
ปุง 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 ปุงปุงปุง
เลือกกันหกคนน่ะ
โอเค
เพื่อนไปตรงนู้นกันได้อย่างไรอะ
งั้นก็ตัดไปเลยเกมโอ้โหเกมมันจะเริ่มแล้วจะต้องตัดทำไมเนี่ย
เพื่อนเลือกอะไรกันน่ะ โอ้โห
โอ้โห
A E I O U
I E A O U เปิดเสียงเลย ผมจำเป็นที่จะต้องฟังถ้าไม่ฟัง
ทำไมผมเปิดเสียงแล้วมันไม่ได้ยินล่ะ
กูตาย
ฮ่าฮ่า
<laughs> เสียงจิตใจเกเร
แต่แต่ A E I O U A E
มันในเกมจะเริ่ม
รวมเรื่อง
มันงั้นจะลากหัวคมๆ
รวม ก็
ก็ซื้อ
ซื้อ
ตึ๊ดตึ๊ด มาเร็ว ตูมตายไปทีพวกตูด
เบรกไม่ค่อยจะทันเลย
โอ้โห อุ้ยพวกเอ็งตายกันไปเลยฉันจะขึ้นที่หนึ่ง
ไม่มีทาง
มันโมชิโนมู
ไม่มีทางอ่ะ
ใส่เคลลี่บวกอโลบวกโคโน่วันโมชิโนมูอ่ะ
เอ้ย ตายพร้อมกันเลย
โอ้
โอ๊ย
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าหมูดิ้งสองคลิปเลยบ๊ายบาย